สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู้ผู้สุคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ เอารถมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ งานก็หมดแล้วนะครับ เอารถมา เมื่อคืนนะครับ หลังจากที่ไปเกี่ยวอยู่ อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องทางอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ ที่ ไว้วางใจนะครับ ให้ทีมงานชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ไปเกี่ยวข้าวให้นะครับ ก็หวังว่า ปีหน้านะครับ ก็สิได้ไปรับใช้พี่น้อง ทางอำเภอโคกศรีอีกคือเก่าคือหลังครับ พี่น้อง ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ ไปยัง เสียโศกนะครับ อยู่ทางโคกศรีพุ่นละนะครับ เป็นได้เป็น ธุระจัดหางานให้นะครับ การกินการอยู่นะครับ บ่ว่าการรับการนอนสุอยางนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็หวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็สิได้พ้อกันอีก นะครับมื้อนี้ก็สิมาเว้า เรื่อง เงินนะครับ เงินนะครับเหลือเท่าใดนะครับ ได้เท่าใดผมก็ สิบ่ลงเลิกถึงขนาดนั้นนะครับก็สิมาบอกแค่เว้า สู่ฟังนะครับ แค่ว่ามันเหลือเท่าใดนะครับ เอาแค่เงินเหลือเนี่ยก็น่าสิเป็นแนวทางนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับ ผู้ที่ ต้องการ ที่สิ ออกรถเกี่ยวนะครับ ให้เพิ่นเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับ เงินที่เหลือปีนี้นะครับ ผมเหลืออยู่ที่ 140,000 กว่าบาทนะครับ เงินที่หักออกจาก ทุกอย่างนะครับ ค่าน้ำมัน ค่าลูกน้อง ค่าอะไรนะครับ เหลืออยู่ 140,000 บาทนะครับ ก็เนื่องจาก ปีนี้นะครับก็ซ่อมหลายนะครับ ซ่อมหลายนี่ ก็บ่ได้มีตัว ที่หนักๆนะครับหนัก หนักหนักอยู่ตัวนึงก็คือ เปลี่ยนเพลานะครับเพลาราวตัวนวดนะครับ มันขาดนะครับหมดไป 8,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับตัวที่มันอยู่ในนี้นะครับพี่น้อง แท็กนะครับแท็กกะ แท็กปีนี้ใครอยู่ครับบ่ได้เปลี่ยน เป็นแท็กที่ผมเปลี่ยนแต่ปีกายนะครับทั้งสองเส้น แล้วก็ที่มันซ่อมนะครับ ซ่อมดูๆนะครับแต่ว่ามันก็บ่ได้ แม่น ใส่เงินหลายปานใดนะครับก็คือพวกลูกล่อนเหลือนะครับแต่ว่ามันหักเสียเวลาหลายนะครับ เปลี่ยนแต่ละเทื่อนี่ก็กินเวลาไป2 ชั่วโมงนะครับก็เฮ็ดให้เฮาบ่ได้งานนำ แล้วก็ซ่อมเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ซ่อม พวก โซ่นะครับ โซ่นี่ก็ขาดดูครับ บางมือ3 เทื่อครับ บางมือ4 เทื่อนะครับเฮ็ดให้เสียเวลาไปนำนะครับบ่ได้งาน นี่ครับพี่น้องเงินกะ เหลือซ้ำนี้นะครับ สำหรับ รถมือสองคันนี้นะครับ กะ ปีนี้ผมกะ ความคิดส่วนตัวนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่ครับรถคันนี้นะครับ สำหรับรถมือสองคันนี้นะครับที่ผมซื้อมา ก็ถือว่าผ่านนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ งานเกี่ยวข้าวมันก็ น่าสิ บ่ได้มีไทยให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ สิ หาคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับอย่าสิทิมอย่าสิป้า ช่องชายน้อยรถเกี่ยวครับพี่น้อง ก็สิหาคลิปใหม่ๆนะครับมาให้เบิ่งนะครับ บางเทื่อก็อาจสิ ไป รีวิวรถนะครับคันเพิ่นที่สิขายนะครับมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเพื่อผู้ที่ อยากได้รถเกี่ยวมือสองนะครับ ผมก็สิไปถ่ายมาให้เบิ่งแล้วครับแล้วก็ให้พี่น้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ครับส่วนพี่น้องนะครับกำลังที่ ตัดสินใจบ่ทันได้นะครับก็มี บางท่านนะครับโทรมาสอบถามนะครับ ว่า เราเลือกระหว่าง รถมือแรกกับรถมือสองนะครับ ให้ ผมตัดสินใจให้นะครับมาเพิ่นโทรมา ขอแนวทางนะครับ ผมก็ได้ตอบตาม ความคิดของผมนะครับเพราะว่า ความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันก็ บ่คือกันครับ ผมก็ใส่เพิ่นโทรมาถามผมผมก็ใส่ แนวคิดของผมนะครับ ผมก็แนะนำให้เพิ่น ไป หารถมือสองนะครับปีใหม่ๆแน่นะครับ แต่ว่า เพิ่นก็ติดปัญหาเรื่องเงินนะครับ ก็เลยอยากเอาไป ดาวน์รถใหม่เพิ่นว่านะครับ อันนี้ก็ เอาตามที่เจ้าของสะดวกก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า คนอื่นก็ได้แต่ ให้คำแนะนำนะครับ นอกจากหันก็ เขาก็ซอยเหลือเอียงเฮาบ่ได้แล้วครับ พี่น้องครับ สำหรับผมนะครับ ออกรถมือสองนะครับเฮาก็ มันสิบ่มีภาระผูกพันนะครับ มันสิบ่ ได้จ่ายค่างวดนะครับ เพราะว่า รายได้ของผมนะครับ พี่น้องที่ผมบอกไปนะครับ ปีหนึ่ง ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเฮาไปดาวน์นะครับเฮาผ่อนอย่างน้อยก็บ่ต่ำกว่า 200,000นะครับ ถ้าเกิดเฮาได้ เงินส่ำนี้ จั่งใดมันก็บ่พอค่างวดอยู่แล้วครับ พี่น้องครับ สำหรับมือใหม่เฮานะครับ ผมขอแนะนำให้เอารถมือสองครับ ส่วนรถมือหนึ่งนี่ผมคิดว่ามันน่าสิเหมาะสำหรับ ผู้ เพิ่นที่เคยมีรถมาแล้วนะครับ พี่น้อง เพิ่นเคยมีรถมาแล้วนะครับ เพิ่นก็สิฮู้นะครับว่างานเพิ่นนะครับ งานเพิ่นมีน้อยมีหลายส่ำใด เงินเพิ่นแต่ละปีเพิ่นสิได้น้อยได้หลายส่ำใด เพิ่นสิพอค่างวดบ่นะครับ มือหนึ่งน่าสิเหมาะกับคนที่เคยมีรถอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นต้องการงานหลายนะครับ เพิ่น บ่อยากซ่อมนะครับ แล้วเพิ่นก็ฮู้ ว่าเงินเพิ่นสิได้เท่าใดนะครับ ส่วนเฮานะครับเฮาบ่เคยมีรถจักเทื่อนะครับ งานเฮาก็จักสิมีบ่นะครับ คน ก็จักสิมาจ้างเฮาส่ำใด เฮาบ่ฮู้หยังเลยครับ แล้วถ้าเกิดเงินเฮาบ่พอเด้ครับ เงินเฮาบ่พอค่างวดนี่ก็ มีปัญหาแน่นอนครับพี่น้อง แล้วก็ผมก็ เดาได้เลยครับว่า ปีหนึ่งจั่งใดก็บ่พอค่างวดครับ ถ้าเกิดเป็นรถใหม่ ก็ฝากพี่ฝากน้อง ผู้ที่กำลังตัดสินใจนะครับ ไว้ส่ำนี้นะครับ เอาตัดสินใจเอาครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมกะสิเอารถไปล้างนะครับ เอารถไปล้างแล้วก็ เก็บรถนะครับ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ การเก็บรถของเฮานะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ส่วน ผู้เพิ่นที่มีรถอยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็น่าสิรู้จักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับ มือใหม่เฮานะครับ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่า เฮา สิเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ เพราะว่ารถเฮานี่ มันต้องจอดอีกหลายเดือนนะครับพี่น้องครับ มันบ่คือรถยนต์นะครับเฮาสิ ได้ใช้งานตลอดนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ